เนาะครับเนี่ย
ลูกสองครับ
ลูกสอง
สามในท้อง
ครับผมสามในท้องนะครับเนาะ ซื้อสองได้สามได้สี่พุ่นนะครับผม สามกับลูกตัวหนึ่ง ก็ได้กินน้องพร้อมเนาะครับเนาะรวมแล้วเป็นสี่ เอาเบอร์มาเนี่ยครับ
082
082
126
126
9123
9123อันคำพกูดอันคำพกูดคำพักหนามนะครับเนาะพิกัดบ้านอยู่เพิ่น ที่สำคัญก็นั่นแหละครับเพราะไม่ว่าหัวเจ้าเจ้าเกินไปนะครับเนาะ คือสองได้สามได้สี่เพิ่นนะครับ ว่าแม่ลูกผมนี่เพิ่นประกันท้องให้นะครับเนาะ
ครับ เอารถออกกันครับ
เอา รถก็เข้ามาเรื่อยๆครับผม กระดูกของสางใหญ่เด่นแม่เพิ่น140บวกอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าตัวลูกเพิ่นนี่เลือกกินแล้วใช่ครับผม แจกจ่ายลูกดีเนาะครับเนาะหัวแม่นี่ นะครับหนังคอหนังท้องเพิ่น
เลยครับ
แม่ลูก
ลูกแรก
แม่ลูกแรกนะครับเนาะ
หัวตู้ทั้งแม่ทั้งลูก
งัวเขาลุนเขาบีเขาลุนครับผม
ครับ
สำหรับแฟนเพจแฟนคลับหมอหาอยู่งัวเขาบีเขาลุนอยู่นี่แม่ลูกผมนี่เนาะครับเนาะ ลุนทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ35
ลูกแรกบอกครับ
ลูกแรกครับ
ครับผมลูกแรกแม่ลูกลูกแม่
ลูกขึ้นกันเอง
แม่ห้อยเพิ่นอยากได้35ครับ
35ไอ้นี่38
อะไรตัวนี้ของไผ่ครับ
บ่ฮู้ครับ
สาวนี่สาวหนึ่ง สาวอ้อๆนะครับนี่
บ่ทั้งแม่นี่แม่มัน
แม่ลูกบ่ครับ
ครับ38ครับ
แม่ลูกผมนี่เพิ่นอยากได้38นะครับเด้อ
แม่ลูกเธอกับ38
แม่ลูกถึงแง่ๆ38คือกันเนาะครับเนาะ
ใหญ่ๆครับ
ลูกผู้กับลูกแม่เนาะครับ
ลูกผู้ครับตัวนี้ นี่ผู้
ผมใหญ่ๆนี่แม่ลูกลูกผู้เนาะครับเนาะอยากได้38คือกัน
ครับ
แม่ลูกลูกแม่นี่ก็
35ครับ
แม่ลูกลูกแม่นี่อยากได้
แม่ลูกคุณเนี่ยลูกคุณเนี่ย
38ครับ
คุณนะ
โอ้บ่ฮู้ครับ ที่นี่38คือกัน
อ๋อ แม่ลูกลูกแม่ผมนี่ก็38คือกันนะครับเนาะ
นั่นอีห่า
อ๋อ งอกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เขาครับเนี่ยงัวแม่น
แม่มัน นี่ลูกผู้
งัวแน่นหนาเนาะครับเนาะ
ครับครับงัวหลายอีหลี
ย่างยากครับ
ครับไปยากมากยากเลย
นี่นะครับเนาะแม่ลูกผมใหญ่ๆนี่ครับผม
เออผมใหญ่38ครับ
38,000แม่นี่ก็38,000ป่ะครับ
ไอ้นี่38ลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่ผมนี่ก็38คือกันนะครับเนี่ยนี่ครับตัวแม่เพิ่น ตัวลูกเพิ่นลูกแรกนะครับเนาะ
หัวโลดลูกแรกนี่ลูกแรก
งัวเขาบี้เขาลุน
เขาบริคีครับเขาธรรมชาติ
แต่ 35ครับเนี่ยแม่ลูกผมนี่
ครับ
โอกาสดีสำหรับ FC
35ครับ35
คืออยากได้งัวเขาบี้เขาหลุนเนาะครับเนาะ ได้ลูกแม่พร้อมครับเงาหางง่ายดีพร้อม จังถักมาโทรมานะครับเด้อขอเบอร์ในห้อยเพิ่นหน่อยครับ
ครับผม ครับ
เบอร์มาเนี่ยครับ
081
081
103
103
6972
6972
ครับเสรภูมิครับผม
บะ เสรภูมิ
ครับผม
ครับผมพิกัดเสรภูมินะครับเด้อ
ครับผม
จังหวัดเกินร้อยเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
ต้องการไหนเบอร์ใดก็โทรเลย
ครับผม อยากได้แบบใดก็ทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นครับ
ครับผมครับได้เลยครับ ลูกถึกก็ได้ ลูกแม่ก็ได้
ครับผมมีลูกเถิกลูกแม่นะครับเนาะ
ครับนี่สามคมตัวนี้แหละผม
นี่นะครับนี่คมหนึ่งแล้วก็นี่คมหนึ่งนี่คมหนึ่งครับผม
ครับ มีคมมีคมมีคม
ครับสามคมนะครับเนาะ
ครับสามคม
สามคมหกตัว
ครับหกตัวครับผม มันก็ยากยากแล้วมัน เดินทิพย์ก็ได้เพราะว่ามันแมน
โอ้ คนก็ย่านงัวงัวก็ย่านคนครับ เบิ่งสานี่ก่อนครับ
บ่มีลูกแล้วนั่นเด้ตอนเขาให้มันมีลูกบัดเดี๋ยวนี้มันบ่มีลูก
นายห้อยเพิ่น นายห้อยเพิ่นจูงเขาอยู่พอดีครับเนี่ย เอา สาวนี่หลายบันไดก่อนนายห้อย
ฮะ
อยากได้หลายบันได
ห้อง2 27 27
27,000เนาะครับเนาะ
27,000อยากห้องต่อได้นิดหน่อย
ต่อได้คือเขา
ต่อได้คือเก่า
ครับผม
กันตำหนิทุกอย่าง
คอเขาดำ
ครับ
ทิบใบหูดำ
ครับเชียงครบเชียงเชียง
ครับผมม้วนเฉียงๆนะครับเนาะ
เชียงเชียง
ที่สำคัญเอาไว้เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นี่ยาวไกลนะครับลำตัวยาววันงัวเล่นะครับเนาะลำตัวเพิ่นนี่
เกียร์หนึ่งเนี่ยเจ้าบนได้ผสม เง่าว่าเป็นห่วย
ดูแข้งดูขานี่เบิดเท่านั้นครับทั้งไง งัวสาวเนาะครับเนาะ เครื่องดำดี หางเลือกลามดีหางเพิ่นก็ได้ มาตัวเดียวนี่บ่ในห้อยมันเนี่ย
ฮะ
มาตัวเดียวครับ
มาตัวเดียวเมื่อนี่
ครับผมมาตัวเดียวจริงแฟนเนาะครับเนาะ
ตัวเดียวแขน
ครับผมเอา
ที่ได้ขายดอก065
เบอร์มาบ้านครับ 065
826
826
9320
9320
ห้อยใส่เสรภูมิ
ครับผมจังหวัดเกินร้อยอีกแล้วครับในห้อยคนนี้ก็ได้
ครับ ส่ง50 โล
50 โลในห้อยคนส่งให้นะครับเด้อ51ก็แถมให้กิโลหนึ่ง ครับเอาจังถักมาโทรมาหาในห้อยคนนะครับเนาะ ได้กันไปอีกแล้วครับบ้านนี้งัวงามคู่อีกแล้ว
ซื้อมาพี่น้องยังครับว่า
ให้มาก็ยังเรา
<laughs>
ตรงไหม
เออ นี่สาวหน่อย
เอา มาเบิ่งงัวสาวน้อยมันครับสาวน้อยกับสาวใหญ่เนาะครับเนาะ
งาน
สาวน้อยนี่หลายปานใดล่ะครับสาวน้อยนี่
19,000
อยากได้19,000 เนาะครับเนาะ
เออห้องไว้เปิดไว้
นายห้อยเพิ่นอยากได้เนาะครับเนาะเปิดไว้
เออแต่รถไทยเขาล่ะ
ลดได้คือเก่า
แมน
นายห้อยว่าเอาสาวใหญ่เนี่ยครับหลายปานใดล่ะสาวใหญ่
ดิ้น สาวนี้นะว่า30,000ล่ะ
อยากได้30,000
แมน
ครับผมสถานะสมไว้หรอบ่ทับไว้หรอบ่
บ่เพื่อนครับ
ยังมันทับเนาะครับเนาะ
งานมันเคยเป็นลำปีมาแต่ก่อน
งัวสาวของแท้นะครับเนาะ
ของแท้
หัวนมมันถึกดูดอยู่
บ่
มีอยู่สองสาวครับผม
สองสาว
สาวหนึ่งสาวใหญ่แต่ว่าสาวใหญ่นี่ความสูงหลายนะครับเนาะ
สาวนี้กับสาวหน่อย สูงหลายเราก็น้าพร้อม
ความลึกความหนานี่บ่ต้องห่วงครับผม
ห้องไว้ 30,000นั่นล่ะ
หนาเป็นหนาครับงัวแม่นี่ลึงคอลึงท้องก็หลายเนาะครับเนาะ
มีเบิดคนแนวคิดจะเป็นลำปีมาแต่น้อย
เออคนนี่ CY CY ยุค CY CY นะครับเนาะ หางเดือกหางลามดีอยู่ครับผม หางมันก็ได้ ลูกแข้งขาคอเขาใหญ่ใหญ่เป็นใหญ่แหละครับ
ว่าไอ้เรื่องหัวบนล่ะ
ครับผม ความสูงก็145ถึง150นะครับเนาะ
ครับประมาณนั้นล่ะ
ครับผมในเกณฑ์นี้เนาะครับเนาะความสูงเพิ่น เอาเบอร์โทรมาแน่ๆห้อย
095
095
460
460
2639
2639อ๋อ อยากได้ก็หนาๆอยากได้หนาๆก็มีเลยครับเนาะนี่สาวนี่หนาเป็นหนาครับนี่สาวนี่
ต่อได้ต่อได้
แม่นั่นก็บ่ย่อยคือกันเขาลึงคอลึงท้องหลายเนาะครับเนาะสาวนี่
งาน ผู้สี่เลี้ยงกับเป็นเลี้ยง
เมื่อสาวก็ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลเนาะครับเนาะ เบิ่งครับแจ้งขาคอคนใหญ่เป็นใหญ่นะครับเนาะหัวแม่น แดงๆนี่เป็นแน่แหละนายห้อยทับไว้แล้วบ่
บ่ครับ
ยังวนทับเนาะครับแม่ลูกเขาแม่เดียวเนาะ
แม่เดียวครับ
มาแม่เดียวเนาะครับเนาะ มันก็ออกบามันไทยกลางเขาเนาะครับเนาะ งัวอ้างลาง ในห้อยอยู่ทางไหนก่อนครับ
อยู่บ้านย่อครับ
บ้านย่อ มาน้ำกันมั้งครับเนี่ย
นี่ครับเป็น ไม่เถิกหน่อย
โอ้งัวถึงหน่อย จังมาน้ำกัน ครับผูหน่อยหลายปานใดผูหน่อย
ผู้ร้อยหมื่นกว่าบาท
มันก็หวานเนาะ แฟนเพจแฟนครับผู้ใดอยากได้งัว ออกสไตล์ประมาณไทยกลางฮอ ลึงคอลึงทองหลายๆแนวนี่สีแดงๆเข้มๆก็ ให้ทักหาโทรหาในห้อยเนาะครับเนาะ เฉดสีเพิ่นนี่แดงเหลือกินเหลือใส่อีหลีครับผม ที่สำคัญเป็นงัวไทยกลางเขาเนาะครับเนาะเลี้ยงง่ายๆนะครับแนวนี้ ลำไม่ทงให้ทงหน้าเบิดเท่านั้นครับ ทางพี่
กินยาดีโพด
กินหญ้าเบิดเท่านั้นครับช้างกินหญ้าดีงัวแนวนี้ เกี่ยวหญ้าเองเป็นครับนี่งัวแนวนี้แต่ว่าเพิ่นใส่ปากเกี่ยวนะครับเด้องัว ไม่ได้ใส่เกี่ยวคือคนเกี่ยว เอา เบอร์มาแน่นะห้อย
เบอร์ได้หรอเอาเบอร์เพิ่นนะครับถามเอาเบอร์เพิ่น
ใส่ก็อยู่กับผู้ใดเนาะ
เพิ่น บ่ค่อยได้อันนี้ เบอร์โทรมาบอกเพิ่นได้
เอา
นั่นน่ะบ่เถียงกัน
ไม่ได้เกาะในห้อย
092
092
60535
60535
84
84
เอาเช่ามะม่วง
ครับผม นี่นะครับเนาะแม่นี่แหละครับผม โอ้ฟังทางนี่ไหม
แล้ว เลย
ครับผมอ๋อ22 23นี่ครับ แม่นี่23บ่ครับ แม่นี่23แม่นี่22เนาะ มาสองตัวนี้บ่ครับ
แม่ลูก
แม่ลูกแม่ลูกลูกแม่ หลายปานนี้นะครับ
37,500
37,000
37,500นี่
37,500แม่ลูกลูกแม่พร้อมนะครับเด้อ นี่นะครับ ลูกแรกบ่ครับ
แรกลูกแรก
แถม แม่ลูกลูกแม่ลูกแรกอีกพร้อมนะครับเด้อสีแดงเข้มคือกันนะครับก็แม่ลูกผมนี่สีแดงเข้มดีนะครับเด้อ ในด้านเฉดสีนี่บ่เป็นสองน้องตัวแรกคมแดงครับ
แล้วอยู่ตรงนี้
ตัวผู้ก็แม่น เพิ่นว่าจะได้ก็จังทางมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นเนาะครับเนาะ งัวแม่ลูกลูกแม่สีแดงแดงเข้มเข้มครับเอาเบอร์โทรมาแน่ในห้อย ไปทางไหนเนาะวะ เอาเบอร์ มาไว้เนี่ย
063
063
0070
0070
961
961
โอ้
เอาในทางมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อ
ลงหลายก็ขายตามลง
ก็กำนัน
แต่สิวางเนี่ย
กำนันบ้านหยังก็ครับ
ตัวสูงตัว
คำบางนาม
คำให้หนามนะครับเนาะ
กุดชุมยะโสธร
ครับผม ฮะ
ที่หาแม่นั่นม่านได้ครับแล้ว
แม่นั่นรับประกันมาเนาะ
ประกันตัวละ
นั่นนะครับเด้อมันตรวจแล้วครับผมรับประกันท้อง45,000นะครับความสูง150 45ถึง150นะครับเด้อ ความสูงแม่นี่เนาะครับเนาะที่สำคัญนายฮ้อยเพิ่นรับประกันท้องให้ตรวจท้องเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
อันนี้มันบอกกับมัดใส่ของมัดมาได้ใช่ไหมเขา
แน่นอนนี่ก็35
เนาะจังเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับผมงัวในห้อยเพิ่นหลายโตเนาะครับเนาะ ว่าหลายโตอยู่ครับมื้อนี้ นี่นะครับเด้อ แม่เพิ่นที่รับประกันท้องแม่นี่ครับผม แม่ยืนเด่นๆแต่งานอยู่นี่ แม่นี่ราคาบ่หลาย แม่นี่ทับไว้แล้วบ่ในห้อยเฮ้ยจังได๋ ยังบ่ทับ แม่นี่ท้องว่างคัดเลือกพ่อพันธุ์เองได้ครับผม คนนะครับความใหญ่ความยาวความสูงเพิ่น พอๆกันนะครับเนาะ โอ้150นี่ครับตัวนี้เนาะครับเนาะเอาย้ำราคาอีกทีหนึงนะครับแม่นี่
35,000
35,000แม่ท้องรับประกันท้องนั่นเท่าไหร่ก่อนครับย้ำอีก
45,000
45,000เนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ 45,000รับประกันท้องครับแม่นี่ เป็นว่าจะได้ก็จังทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจังไดกันไปเยี่ยมเยียนนี่เด้อ กันได้ผ่านไป เป็นว่าจะได้ก็จังทักมาโทรมาหาในห้อยงัวเพิ่นหลายนะครับเด้อ โทรหาเพิ่นแอดไลน์เขาหาเพิ่นอยากเบิ่งตัวเด่นๆก็ได้ เพราะว่าอยู่ตลาดนี่มันงัวหลายเนาะครับเนาะย่างไปย่างมา ย่างไปทางดากมันก็เตะเอา ย่างมาทางหน้ามันก็ตำโม
เจ้าของรถทะเบียนบอยไม้นอน
เอา มาเบิ่งงัว เล่ๆพอพันเล่ๆครับผม ความใหญ่ความยาวความสูง หนึ่งเดียวในตลาดนี่แหละครับ นี่นะครับเนาะ ผู้บ่าวเพิ่นอยู่น้ำงัวพอดี อยากได้เล่ไปเป็นพอพันธุ์ก็ได้การครับเนี่ย ที่กันนี่ใส่นี่ก็บ่ต้องห่วงครับผม หลายปานใดครับราคาในห้อย
68,000ครับ
61,000
68,000
68,000นะครับเนาะ พอพันได้เนาะครับเนาะตัวนี้ เอามายิงโตครับพอพัน
เอามาหลายตัวอยู่10 กว่าตัว
งัวเพิ่นหลายโตนะครับเด้องัวในห้อยผู้นี้ ขึ้นมากอยากได้สนใจแบบใดก็จ้างทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่น อะไรก็หาเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นส่งให้เบิ่งเนาะครับเนาะเอา
ครับ
เบอร์มาเนี่ยครับในห้อย
065 306 6326
0 30 ครับผม 6326ครับผม
6326ครับ
ครับผมเอาให้ทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นนะครับเนาะ อยากได้หัวเล่ๆไปเป็นพอพันธุ์ก็ ความสูง160 160บวกนะครับเด้อความสูงเพิ่น ตัวนะครับความสูง เหลือกินเหลือใช้ ต้องหน่อยบันครับ แต่มาจากตัวครับ มาจากตัวครับวันนี้
มาสามตัวครับ
มาสามตัว ครับผมตัวแม่ไว้หรือเปล่าครับ ผมว่าสำน้อยมาขายงัวนะครับเนาะ มาขายซอยพอขายซอยอ้าย
มาขายซอยพอครับ
ขายซอยพอเนาะ ตัวนี้ร้ายเป็นไงก็ครับ ฮะ
37,000
37,000นะครับเนาะ งัวยาวๆนะครับเนาะ
ยังมาแล้ว
แดงๆเข้มๆนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวกลางนี่แหละครับหลายปานใด
ครับสี่
24,000
24,000เนาะครับเนาะ แล้วก็ตัวถัดมาเลยครับ
29ครับ 29,000ครับ
29,000ครับผมเป็นแม่ลูกคือจังไดเนาะครับมาน้ำกัน
เป็นมาน้ำกันครับ
มาน้ำกันเนาะครับเนาะสถานะแต่ละตัวนี่ทับไว้ยังเนาะครับ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างทุกตัวนะครับเนาะ โอ้โอกาสดีครับผม
ครับผม
คัดสรรพ่อพันธุ์เองได้นะครับเนาะ
สาวท้องว่าง
มักพ่อพันธุ์ตัวใดก็คัดสรรเข้ามาครับผม ครับผู้บ่าวสมน้อยกัน เนาะเบอร์มานะครับนายฮ้อย
062ครับ
062
497
497
0883ครับ
0883ความสูงรวมนะครับเนาะแม่ใหญ่นั่นก็อยู่ที่
150ครับ
ในเกณฑ์ครับผมในเกณฑ์นี้นะครับเนาะนี่ก็ที่40ขึ้นไปครับผม หัวสูงดีนะครับเนาะสำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหาหัว กระดูกโครงสร้างสูงๆนะครับเนาะ ความยาวก็บ่เป็นสองรองตัวใดคือกันครับความยาวเพิ่นกันได้เอา ฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับ
062ครับ
062
497
497
0883ครับ
0883ขอเบอร์โทรน้ำเจ้าที่เสือไว้นี่สองเทือ
สองเทื่อแล้ว
ลืมข่าวนะครับเนาะ เอามันมานะครับนะ
ครับ